ปืนนี้มันโคตรโกงเลยนะเนี่ยมันยิงระยะใกล้คือแบบโกงมาก อย่างดูอย่างเท่ ไม่ได้ยินด้วยบอกเลย ไหนวะ เออเหี้ยกลับมาก่อน
เอาไอ้เหี้ย
กลับมา กลับมาก่อน มันต้องไปด้วยลงรถอะ ให้เด็กๆเขาไปกัน
มีคนลงวะ
ไหน โอเค ตรงไหนคน
เต็มเลย
ทำไมคนลงเยอะจังวะที่เนี่ย ขวามา
อยู่ข้างล่างนี่
ไปเอาตัวด้านล่างกันปะ
มันขึ้น เห็นปะ
แต่กระสุนเขียวน้อยว่ะ พร้อมลงแล้วบอสมา
อยู่จะหมดแล้วนี้
กูก็จะหมดละ ไหนวะอยู่ชั้นหนึ่งวะ บันไดบันไดมันอยู่ตรงบันได เอ้าอะไรวะ กูจะเนตไหม ไปเราวิ่งไปดีกว่าบอสไป
เฮ้ย น็อก
น็อกน็อกน็อก เพื่อนมันไปไหนวะ เฮ้ยนี่ไงวิ่งอยู่ออกขวาแล้ว ออกมานี่แล้ว
Watch out!
ตาย
ตายปะ โอเค
ตายละ
เฮ้ยมีคนอยู่ตรงนี้วิ่ง บอดว่ะตอนนี้ ได้เวลาขับรถเอ้ยเดี๋ยวผมหารถใหม่แป๊บ พูดแล้วเดี๋ยวลืม ปืนนี้มันโคตรโกงเลยนะเนี่ยมันยิงระยะใกล้คือแบบโกงมาก ไปขึ้นเขาแล้วไอ้นี่กันมียาเหลือเยอะปะบอส
มี3ก้อน
เออขอหน่อยดิก้อนหนึ่งยังไม่มีเลยสักก้อน ทางซอกไม่คน
มา ไป
วันนึงวันนึง วิ่งดูในนี้ปะ ขอบคุณนะครับขอบคุณดาว75ดวงด้วยนะครับ มีไอ้นี่ยังหูฟังอ่ะที่ต้องใส่อ่ะ ในนี้มีนะในนี้มีในนี้มี
ยังเหรอ ล็อกไม่มีคน
มีมันยิงอยู่เมื่อกี้
อยู่วะ
ไม่รู้ว่าเห็นมันยิงอยู่
ตู้บ้านปิดหมดเลย
ลองหาดีๆรถ Tesla อยู่ไหนว่าจะขับ ลงมาฟาร์มก่อนงั้นอ่ะ เฮ้ยมอไซค์ว่ะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ไม่มีวะ
ไปเนี่ยฟาร์มเปิดแล้วเนี่ย
Watch out!
เฮ้ยเห็นเปล่าข้างบนตัวหนึ่ง
จริงไม่ได้ไม่มีปืน
โอ้ยเหี้ยเข้าหัวว่ะ มันไม่น็อก
น่ากลัว
โอ้ปืน คุมยากจัด
กูยังเวกเตอร์อยู่เลย
เฮ้ย M4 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 อยู่ข้างบนทางโซนเนี้ย
โอ้วะ
Marked a location.
ตัวหนึ่ง
เฮ้ยกดผิด ตามอยู่ตามอยู่
มันไม่รู้อยู่ไหนวะแป๊บนึง
ได้ยัง
อ่ะเฮ้ยนั่นไงอยู่ข้างหน้าเราโกดังโกดัง
นี่ไง
เวงเวง แตกแตกแตก เชียร์เชียร์เชียร์โรงเรียนมีโรงเรียนมี
เออ
ไปโรงเรียนต่อ <laughs> นายกระโหลกมาก นี่คือคนดูแบบตั้งใจดูกันเหรอหรือว่าไม่มีใครพิมพ์เลย อยู่ไอเนี่ยลงรถคนหนึ่ง แตก จะไปเลยจะเอ้ยกูเห็นแล้วคนหนึ่ง น็อกน็อก
Arrive. Thank you for taking Hyperlines. Good luck.
มันหมดว่ะมันหมดว่ะเอ้ยบอสไปเอา
Welcome to Hyperline.
ออกมา
Hope you will have an exciting
เอาแม็กก่อน หมดไปตีหนึ่งน่าจะเหลือแค่2คน
Okay.
ด้านนอก อันนี้บอทวะ ตัวเดียวเหรอวะข้างบนอ่ะ
มัน
มา นั่งรถไปกัน เอารถมันไปเนี่ยแหละมันเอารถ Tesla มาไอ้ อะไรจะเจอดาเซียวะเนี่ย
แล้ว skin รถมันกรอบแบบนี้เลยปะวะ
ไม่คนละแบบ
มันกรอบ อ๋อ
อันนี้ไอแบบที่เราซื้อดีกว่าเว้ยเห็นปะ
ใช่หรอ
เออมันดีกว่าเนี่ย ดูอย่างเท่ ไม่ได้ยินด้วยบอกเลย
เออมันเงียบจัด
แต่มันดูช้าๆป่าวะหรือกูคิดไปเอง
คิดไปเองปกติ
นี่หลอนแล้วว่ะ
มึงดู มึงดูกิโลเมตรข้างล่างดิมันวิ่งต้อง100เกือบ30
เออว่ะ
อ๋อเรดโซนมันเป็นแบบว่าทิ้งลูกระเบิดลงมาวะ
ไอ้เหี้ยรถมีคนไอ้สัตว์
ไหน
รถในรถ2คนเห็นเปล่า
เออว่ะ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 
เออกูไปดักรอแม่งเลยสัตว์เจอกันโอเค
มันไม่เปิดกระจกมันเปิดรถ
แม่งมาได้
<laughs> มันเปิดกระจกแต่มันไม่ยอมออกมา
รอเลยบอสรอเลย
<laughs> เออดีสัส
Your bus is taking Hyper.
โอ้โดนเนตตัวเองไอ้เหี้ย ขวาหรือขวาอีกตัวนึง ขวา เออไอ้เหี้ยกลับมาก่อน
เอาไอ้เหี้ย
กลับมา
Bye, bitch.
กลับมาก่อน
เฮ้ยกูกระโดดลงไม่ได้
กลับมาก่อน เหี้ยกล่องไปกับนู่นแล้วว่ะเรา
เออไอ้เหี้ยอดเก็บของเลย
เก็บของก็กลับไม่ได้
แล้วรถแม่งออกพอดีเลยไอ้เหี้ย
UC นะคะ ตะกี้ครั้ง 6,000 UC ครับได้มา2ใบได้มา2ใบนะ 6,000 UC แล้วผมก็กินที
ถ้าเมื่อกี้กูน็อกบนรถไฟแม่งทำไงวะเนี่ยน่าจะไปกับมัน
ชีสเลยเนี่ยน้ำมันรถ เฮ้ยแค่ถึงบ่าย 2แล้ว ดีสัตว์เลย เอากดไม่ลงเลยอะใช้จรวด
แล้วนี่หลั
Watch out!
งมีคน
อะ
อยู่ไหนดิ
ฮะไม่กูยิงเล่นกูยิงเล่น
นี่หลังมีตรงนี้
Watch out!
ตรงนี้ก็มี
เนินที่กู mark เลย
โอเค มันทำอะไรอยู่อ่ะ
มันหมอบอยู่
ไหนวะ
มันหมอบอยู่ข้างหลังบนเนินนั่นแหละ
อ๋อปล่อยไปก่อนก็ได้งั้นอ่ะ มันยิงใครเนี่ยไอคนเนี้ย
น่าจะยิงไอตีที่กูบอก มันช็อตเว้ย
อ๋อเห็นละ ถึงจังวะ ไอ้นี่ก็มี ภัตตาคาร คนเหลืองจะหมดว่ะ <laughs> ช่วยด้วยกูยิงมันไปมันไม่น็อก ไม่บอกแล้วว่าเพื่อน ไม่เชื่อวงไปภัตตาคาร
ดูมัน
เราต้องไปเล่นตรงนี้ได้เปรียบกว่า
ปะ
อุ้ย มันยังยิงกูอยู่เลย หาหมวกก่อนมาเจอแล้ว ไหว เพราะเดี๋ยวตรงนี้ต้องมานะมันน่าจะเหลือแบบ สองทีมอะเอ้ยไม่มันแยกว่ะเพราะว่าไอ้ตรงที่มึงเจอก็คนหนึ่งตรงที่กูเจอก็คนหนึ่ง
สองคนตรงที่กูเจอ
อ้าวเหรองั้นก็แปลว่าเนี่ยหนึ่งหนึ่ง
เออ
Watch out!
เนี่ยหนึ่งงั้นเราไปตีข้างบนกัน
ไงวิ่งมา อ้าวเฮียตรงนี้กูเจอตัวเดียวอ่ะ
ไอ้สัตว์หลอกกูแม่กูแล้ว
<laughs>
โอ้โห
เลยกูกำลังยิงมันเลยเพื่อน
ปืนพก มันชื่ออะไรวะที่มึงยิงอ่ะ ใช่จีจีลุงอะไรปะ
จีจีลุงอะ
อ๋อเออจีจีลงอะไรยิงกูเนาะ
เฮ้ยมันกำลังขับรถลงเนิน มันขับลงเนินไปแล้วไอตัวบนภัตตาคารอะเห็นปะเห็นรถมันย้อยลงมาปะ
ไหนอ่ะ อ๋อเออเห็นละเราขึ้นไปบนเนินมันแทน
กูไปได้ข้างล่างกับมึง
ไม่เราขึ้นไปบ้านมันแทน มันขับรถลงเนิน
อ๋อรอกูด้วย เครียดมาก
โอ้โหสวย
โม้ทำไมวะ
เฮ้ยนั่นน่ะวิ่งอยู่
กระทะมึงเต็มๆเลยเพื่อน
<laughs> Sorry
ตัวไทย
เอ้ยมันอยู่นอกวง